ขั้นตอนต่อไปคือการถอดชุดเกียร์ ขั้นตอนแรกคือการถอดสายมาตรวัดความเร็ว ขั้นตอนต่อไปคือการถอดสายเกียร์ออก ถอดกิ๊บล็อกและแหวนรอง ขั้นตอนต่อไปคือการถอดกระบอกคลัตช์ ถอดกิ๊บล็อกออกจากแผงยึดท่อคลัตช์ ขั้นตอนต่อไปคือการถอดแผงครอบด้านล่างออก ขั้นตอนต่อไปถอดมอเตอร์สตาร์ท
ติดตั้งเครนพยุงเครื่องยนต์และนำแม่แรงมายกเกียร์ไว้
ลูกยางแท่นเครื่อง ตอนต่อไปถอดชุดส่งกำลัง
นำเกียร์ลงจากเครื่องยนต์ ขนย้ายเกียร์ไปวางที่จุดที่กำหนดไว้